สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชมนะครับ ช่องเจนธนพงศ์ Channel พี่น้องหลายคนถามว่าอาบน้ำเต้ยลาล้างหน้าเสร็จแล้วไปกินข้าวกันที่ไหนนะครับ พี่น้องคือช่วงเช้าเนี่ยทางวงเขาก็ไม่ได้เลี้ยงนะครับ แต่ว่าเขาก็ต้องถ้าเล่นตามหมู่บ้านพี่น้องก็ต้องเดินหาร้านค้านะครับ ที่เขาขายของกินนะพี่น้อง มาแล้วก็เดินไปกันเลยครับ ว่าเราจะเจอไหมวันนี้ครับผม ครับพี่น้องครับ ตอนนี้เราก็เดินมาเจอร้านค้านะครับ ที่ขายเขาเรียกว่าขายไก่ย่างเหรอ ขายไก่ย่างนะครับพี่น้อง นี่แหละครับคืออาหารเช้าพวกเรานะครับ จะมีหมูย่างหมูปิ้ง มีตับนะครับพี่น้องทำอะไรครับ
ก็กำลังจะโพสต์คิวงานต่อไป
บอกหน่อยบอกพี่น้องหน่อยว่าตอนเช้าเราไปหากินข้าวกันที่ไหน
เราก็จะกินตามร้านค้าตามหมู่บ้านที่เราไปแสดง แล้วก็จะเอ้ยแม่กู
<laughs>
เราก็จะเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นแบบ
เนาะส่วนมากก็จะเป็นร้านค้าตามหมู่บ้านนะครับ
พี่ไก่หนูอยู่ไหนเอ่ยแม่
นี่ค่ะ เรามันแห้ง
เนี่ยครับพี่น้องก็จะเป็นร้านค้าตามหมู่บ้านนะครับเจ๊เอ๋
อุ๊ยโอ๊ยสวัสดีค่ะ
ช่วงเช้านะครับมาหาแนวกินบ่ครับ ได้อะไรวันนี้ได้อะไร
ได้
มาซื้ออะไร
ปิ้งหมูปิ้งหมาอะไรไปไหมคะ
ปิ้งหมู <laughs> ปิ้งหมากับปิ้งหมา
ไม่ค่ะลูกมัน
ไม่มีหมาลูกมีแต่ปิ้งนี่พี่น้อง
แหนมนี่ของใครลูกแหนมสองอันน่ะสุกแล้วของใคร
ก็กินอาหารตอนเช้านะครับพี่น้อง
แม่เป็นหมูนะมีคนเอาปะน่ะ
ไหนลูก
ให้พี่น้องมาอยู่มาดูบรรยากาศตอนเช้าเด้อ
ข้าวหนูปิ้งไก่ค่ะ
แต่ละคน
สองถุงครับ
ข้าวหนูปิ้งไก่สองไม้
อันนี้ช่วงเช้าใช่ไหมครับ ทางวงได้เลี้ยงไหมไม่ได้เลี้ยงเนาะแล้วก็ต้องมาหากินกันเองนะครับพี่น้องแต่ว่าตอนเย็นเราก็ได้รับเบี้ยเลี้ยงเนาะ
สอยไปแล้ว
086พร้อมเพย์ครับ
นี่ตอนบรรยากาศตอนเช้า
ปลาบ้านนี่ก็น่าขอโทษนะลูก
พี่น้อง
นี่ก็มีตูนนะลูก
อันนี้ปีก
น้องๆก็มาหาซื้อกับข้าวนะครับ นี่คือวิถีชีวิตหมอลำเด้อพี่น้องเด้อ
184ครับ
อยากนำเสนอนะ
5756ครับ
โอ้ยนั่งอยู่
มาซื้ออะไรครับ ได้อะไรได้หรือยัง
เฮ้ยังไม่ได้เลยรอ
ยังไม่ได้เลยใช่ไหม
ข้าวเหลือ5 บาท
ยังไม่ได้เลย มาดูมุมนี้ดีกว่าเอาน้องมิสุภาพรเดินมาจะมือไหร่เนี่ย ได้อะไรหรือยัง ได้อะไรหรือยัง ได้อะไรครับ
ปิ้งไก่จ้า
ได้ปิ้งไก่ใช่ไหม อาหารตอนเช้าเรา บอกพี่น้องเนี่ยว่ายังมื้อเช้าห้องไปกินข้าวใส่ หลังจากอาบน้ำเต้ยลาเสร็จ
หายังกินน้ำใหม่เหรอค่ะน้ำร้านค้าร้านค้า
เขาเบิร์ดเลยสิกินได้ไง
อยู่วัดอยู่ในย่าย
คันว่ามีร้านค้าดิ
นะคะขอวัดค่ะ
ถ้าไม่มีร้านค้าเราก็จะให้โซเฟอร์จอดเซเว่นพี่น้อง
นี่เป็นของไม่ได้ล่มหรอกค่ะ
เซเว่นฮะผู้ใดหลับก็บ่ได้ลงนะครับ
คือเรื่องเรา
ใครหลับก็คือไม่ได้กินเนาะ
มันไม่ค่อยบอกเซเว่นค่ะคืออะไร
ใครหลับก็ไม่ได้กินพี่น้อง
ต้องกินแล้วก้อยเหนือยันหรอเอาขอเฮ้ยเบิร์ดไว้เดี๋ยวลูกหมอออกมา
เบิร์ดเราเตี๋ย
หรอ
เขามีเขาชิมก็ยังคะ
เขาก็ว่าถือเขามาน้ำสันเขามาขึ้น
โอ้ยจะขอเขาว่า
ครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับสำหรับตอนเช้าเด้อตอนเช้านะครับที่
เออเออ
พี่น้องถามว่าตอนเช้าเขากินข้าวช่วงไหนนะพี่น้อง นี่ก็บรรยากาศคร่าวๆครับขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ